Re：ゼロから始める。
エクスプロージョン。
เอาละกราบสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆ Re:Zero ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Re:Zero Explosion
エクスプロージョン。
รายการที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็ข่าวสารของเรื่อง Re:Zero กันครับ โดยหัวข้อในวันนี้ผมมีข่าวด่วนพิเศษจะมาแจ้งเพื่อนๆกันครับ นั่นก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงกำหนดการฉายออกอากาศของ Re:Zero Season ที่ สอง เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่โคโรนาหรือที่เราเรียกกันว่า COVID-19 ได้สร้างผลกระทบอย่างต่อเนื่องให้กับโลกของเราอยู่ในขณะนี้ Re:Zero เองก็ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ใหญ่ของ Re:Zero ที่มีกำหนดการว่าจะจัดขึ้นในเดือนมีนาคมได้ถูกยกเลิกออกไปทั้งหมด กำหนดการปล่อยซิงเกิลเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดให้กับ Re:Zero Season ที่ สอง ก็ถูกเลื่อนออกไปอีกด้วย และข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาทาง Official ได้มีการคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่ากำหนดการฉาย Re:Zero Season ที่ สอง ก็ถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกันครับ จากเดิมที่มีกำหนดการฉายออกอากาศภายในเดือนเมษายน ตอนนี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นภายในเดือนกรกฎาคมแล้วล่ะครับ แน่นอนครับว่าในฐานะของแฟนคลับ Re:Zero คนหนึ่งผมก็แอบเสียใจกับความล่าช้าความ delay นี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่าผมเองก็อยากดูอนิเมะซีซั่นที่ สอง นี้ไวๆเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจเนาะ เพราะว่าเราเองก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพของสตาฟทุกๆคนด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเซยูหรือว่านักพากย์ที่เราชื่นชอบ รวมไปถึงสุขภาพของอาจารย์นากาซึกิทัปเป ผู้แต่ง Re:Zero ที่เข้ามามีบทบาทในการสร้างเวอร์ชันอนิเมะนี้อีกด้วยครับ ซึ่งถ้าเราลองมองในแง่ดีดูแล้ว เวลากว่า สาม เดือนที่เขาเลื่อนออกไป อาจจะเป็นโอกาสให้พวกเขาได้มีเวลาในการใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มีความพิถีพิถันมากยิ่งขึ้น ผลงานที่ออกมาก็อาจจะมีคุณภาพที่สูงขึ้นตามไปด้วยก็ได้ครับ ที่จริงผมก็ไม่ได้หวังสูงอะไรให้อนิเมะออกมาภาพสวยเวอร์วังเหมือนกับที่ Ufotable ทำไว้กับ Fate Stay Night แล้วก็ Kimetsu no Yaiba หรอกนะครับ แต่แค่หวังว่าซีซั่นที่ สอง จะไม่เผางานหนักมากจนเกินไป จนวาด emilia ของผมหน้าตาออกมาเหลี่ยมแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ เอาล่ะสำหรับข่าวด่วนพิเศษของเราในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะรู้ข่าวนี้กันก่อนที่ผมจะทำคลิปเสร็จอยู่แล้วอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้วิดีโอในวันนี้สั้นจนเกินไป ผมจะเอาข่าวจากงาน Re:Story มาพูดกันต่อเลยนะครับ ที่จริงก็ไม่เชิงเป็นการพูดต่อกันหรอกครับ จะเรียกว่าเป็นการตัดมาแปะในช่วงครึ่งหลังจะถูกกว่าครับ ก็คือในวันที่ เก้า มีนานะครับที่ผ่านมาผมกำลังนั่งทำคลิปเกี่ยวกับ Re:Story อยู่ แล้วก็ได้ข่าวเกี่ยวกับ Re:Zero Season ที่ สอง มาแบบพอดีๆเลย ผมก็เลยจะตัดคลิปในช่วงของ Re:Story มาต่อไว้ในช่วงท้ายของ Re:Zero Season ที่ สอง มาเป็นวิดีโอเดียวกันทั้งหมดเลยนั่นเองครับ เอาละเมื่อรู้กันอย่างนั้นแล้วเราก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันไว้เลยนะครับสำหรับงาน ReZero Special Event ในตอนแรกนั้นได้ถูกยกเลิกออกไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID-19 ต่อมาทาง Official ของ ReZero จึงมีการปรับแผน โดยการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดงานจากการแสดงบน stage ที่เป็นงานอีเวนต์แบบเปิดมาเป็นการ live broadcast ในสตูดิโอที่เป็นงานอีเวนต์แบบปิดแทนครับ โดยมีการตั้งชื่อใหม่ให้กับงานอีเวนต์ในครั้งนี้ว่า Re:Story Revenge หรือว่า Re:Story Revenge ที่แปลว่าการล้างแค้นนั่นเองครับซึ่งงานในครั้งนี้ได้มีการไลฟ์สดผ่านทางช่อง คาโดคาวะอนิเมะใน YouTube ไปเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาตามกำหนดการเดิมที่เคย plan กันเอาไว้ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อจำเป็นต้องลดระดับสเกลของตัวงานลงมาแล้ว ความเล่นใหญ่และ production ต่างๆ ก็เลยถูก drop ลงมาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการแสดงมินิคอนเสิร์ต การร้องเพลงหรืออะไรพวกนี้จึงไม่ได้ถูกจัดมาใส่ไว้ในรายการด้วยครับซึ่งถ้าว่ากันตามตรงแล้วงาน Re:Story Revenge ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีความแตกต่างจากรายการ Live Broadcast ประจำเดือนของ ReZero สักเท่าไหร่ มีเพียงแค่จำนวนผู้ร่วมรายการที่เยอะมากขึ้นกว่าเดิมเป็นพิเศษ แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษพิเศษที่ให้เล่นกันในระหว่างรายการเท่านั้นเองครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมก็แอบผิดหวังอยู่นิดนึงเหมือนกัน ที่ไม่ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนิเมะ ReZero Season ที่ สอง แต่โดยภาพรวมแล้วรายการในวันนั้นก็ถือว่าทำออกมาดี เป็นไลฟ์ที่สนุกมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับว่าอนิเมะ ReZero Season ที่ สอง ถูกเลื่อนออกไป ในรายการในวันนั้นเลยไม่มีการพูดถึงนั่นเองครับ แล้วก็ผมขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้ตามข่าวกัน โดยปกติแล้วทาง ReZero Official จะมีการ live broadcast ประจำเดือนกันด้วยครับ ซึ่งจะมีชื่อรายการว่า ReZero คาราฮาจิเมรุ อิเซไค เรจิโอ เซคัตสึครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงๆเลยก็คือ เริ่มต้นรายการวิทยุใหม่จากศูนย์ที่ต่างโลกนั่นเองครับ โดยรายการ ReZero Radio นี้เป็นรายการที่จัดทำขึ้นเพื่อโปรโมทอนิเมะ ReZero ที่กำลังฉายอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ตลอดจนถึงประชาสัมพันธ์ข่าวงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ReZero ในปัจจุบันครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะนำเซยูหรือว่านักพากย์ตัวละครใน ReZero มาเป็นผู้ร่วมรายการ โดยจะมีผู้ดำเนินรายการเป็นคุณ takahashi rie กับคุณ Kobayashi Yuusuke ที่จะผลัดกันมาเป็นพิธีกรนะครับ ซึ่งรายการล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะเป็นคู่ของคุณ takahashi rie กับคุณมินาเซอิโนริที่จะมาช่วยกันโปรโมทงานและก็ขาย figure ของ rem กับ emilia และในรอบถัดไปในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่กำลังจะถึงนี้ จะมีแขกรับเชิญเป็นคุณ Matsuoka Yoshitsugu ที่เป็นผู้พากย์เสียงให้กับเพลเทกุสอีกด้วยครับ เพื่อนๆที่ดูอนิเมะและติดตามวงการนักพากย์อยู่คงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนครับสำหรับนักพากย์คิวทองคนนี้ที่เคยฝากผลงานให้กับอนิเมะเรื่องดังๆไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคิริโตะใน เอส เอ โอ โซระในโนเกมโนไลท์ อิโนสุเกะในคิมิสึโนะยาบะ เบลในดันมาชิ โซมะในโชคุเกคิโนโซมะ และผลงานอนิเมะเรื่องอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักพากย์ที่มีตารางงานที่แน่นมากๆคนหนึ่งเลยล่ะครับ ReZero Radio ในเดือนนี้ถือว่าน่าดูมากๆเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าไปดู รายการจะมีการไลฟ์สดผ่านทางเว็บไซต์นิโกนิโกะนะครับ แต่ว่าก็จำเป็นต้องใช้ วี พี เอ็น เพื่อที่จะเข้าไปดูด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างด้วยนะครับ ความจริงแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะ Re:Zero เท่านั้นนะครับที่มีรายการในลักษณะนี้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเรื่องอื่นๆ หรือว่าแม้แต่เกมที่เปิดให้บริการในประเทศญี่ปุ่นเอง ก็จะมีรายการในลักษณะที่คล้ายๆกันนี้เกือบทั้งหมดเลยละครับ จะแตกต่างกันก็แค่เนื้อหาแล้วก็ความถี่ในการออกอากาศเท่านั้นครับ ซึ่งบางรายการที่มีการอัปเดตข่าวให้กับแฟนๆอยู่เรื่อยๆ ก็จะมีการไลฟ์แบบทุกอาทิตย์เลยละครับ ยกตัวอย่างเช่นรายการ เอฟ จี โอ Chaldea Radio Station Plus ที่เป็นรายการโปรโมทเกม Fate Grand Order ที่ในปัจจุบันนี้มีการไลฟ์ต่อเนื่องติดต่อกันมาทุกสัปดาห์มาเกินกว่า สาม ปีแล้วล่ะครับ เรียกได้ว่ารายการที่มีเงินทุนหนาเนี่ยก็สามารถจัดงานกันบ่อยๆ ได้แบบไม่มีปัญหาเลยจริงๆนะครับ เอาล่ะเรากลับมาที่งาน Re:Story Revenge กันต่อนะครับ สำหรับรายการในวันนั้นอย่างที่ผมบอกไป ก็จะมีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกับการไลฟ์ broadcast ประจำเดือนของ Re:Zero เลยล่ะครับ ก็คือจะมีการโปรโมทข่าวงานแล้วก็ขายสินค้าที่กำลังจะออกวางจำหน่าย มีการอ่านจดหมายพูดคุยกับแฟนคลับ มีการบอกเล่าความประทับใจความรู้สึกที่มีต่อเพลงประกอบใน Re:Zero แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้เล่นกัน โดยจะเป็นเกมโยนเต๋าตอบคำถามที่จะเป็นการรำลึกถึงอนิเมะ Re:Zero Season ที่ผ่านๆมานะครับนับว่าเป็นไลฟ์ธรรมดาธรรมดาที่ค่อนข้างมีความสนุกใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจและสามารถฟังญี่ปุ่นออก ผมก็จะทิ้งลิงก์ live broadcast ไว้ใน description ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น แต่จะเข้าไปดูแบบขำๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปดูความเปิ่นๆน่ารักน่ารักของนักพากย์แต่ละคนก็สนุกดีเหมือนกันครับ
どうよ。普通にうまい。普通に
うん。
普通の普通のあの氷菓子。
うん。
เอาล่ะต่อมาเรามาอัปเดตข่าวงานแล้วก็สินค้าที่มีการประกาศในวันนั้นกันนะครับ โดยข่าวแรกมีการเปิดเผยดีไซน์แผ่น Blu-ray แล้วก็ ดี วี ดี รวมถึงชุด Limited Edition ของ Re:Zero Hyouketsu no Kizuna มาแล้วนะครับ โดยสินค้าทั้งหมดนี้มีการเปิดให้สั่งจองและ Pre-order แล้วในขณะนี้ และจะมีการจัดจำหน่ายในรอบปกติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป นอกเหนือจากนี้สำหรับผู้ที่สั่งซื้อสินค้าแบบชุด Limited Edition ในร้านค้าที่ร่วมรายการก็จะได้รับของแถมสุด Exclusive กันไปอีกด้วยซึ่งผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าแผนการตลาดของ Re:Zero นี่รุกหนักมากจริงๆครับ เพราะของแถมของร้านค้าในแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันแม้แต่ร้านเดียวอีกด้วย เรียกได้ว่ามีให้เลือกกันเป็นสิบๆแบบเลยละครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะสะสมสินค้ากันทุกชิ้น ก็ต้องคิดหนักกันหน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้าในชุดๆหนึ่งนี่ก็ราคาไม่ใช่ถูกๆกันเลยทีเดียว เอาล่ะข่าวต่อมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ร้านอนิเมะสาขาอากิฮาบาระ โอซาก้า โนโกย่า และโยโกฮาม่ารวมถึงร้านเกมเมอร์ที่อากิฮาบาระจะจัดงานอีเวนต์เป็นงานนิทรรศการและมีแคมเปญเล็กๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมและซื้อสินค้าที่ร่วมรายการกับร้านค้าในสาขาดังกล่าวที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดวางจำหน่ายของ Re:Zero Hyouketsu no Kizuna อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ โดยผู้ที่ซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สามพัน เยนจะได้รับสิทธิ์ในการเล่นกาลาปองหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆฟังผมถูกแล้วนะครับ ผมไม่ได้พูดผิดนะครับ กาลาปองครับ ไม่ใช่กาชาปองนะครับ ส่วนสำหรับตัวเครื่องหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นประเภทเดียวกับลอตเตอรี่นั่นแหละครับ ส่วนในบ้านเราเรียกไอ้เครื่องเล่นนี้ว่าอะไร เพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับ เอาล่ะต่อมารางวัลที่จะได้รับจากการเล่นกระปองนี้จะแบ่งออกเป็น ห้า แบบครับ โดยมีรางวัล Type A เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นสมุดสคริปต์ของเรื่อง Re:Zero Hyouketsu no Kizuna ที่มีลายเซ็นของคุณ takahashi rie กับคุณอุจิยามะยูมิอยู่ที่หน้าปกด้วยครับ รางวัล Type B จะเป็นเข็มกลัดแบบสุ่มหนึ่งชิ้นจากทั้งหมด สาม แบบครับ รางวัล Type C เป็นถั่ว mix nut ของ emilia ครับ สำหรับรางวัลใน Type นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นของกินก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมารางวัล Type D จะเป็นสติกเกอร์ลายพิเศษครับ และรางวัลสุดท้ายรางวัล Type E จะเป็นโปสเตอร์โปรโมทภาพยนตร์ Re:Zero Hyouketsu no Kizuna ครับผม สำหรับตัวอย่างรางวัลในตอนนี้ยังไม่มีรูปขึ้นมาให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าในอนาคตมีการเปิดเผยข้อมูลออกมายังไง เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในวิดีโอต่อๆไปนะครับ เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในวิดีโอในวันนี้ วิดีโอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทำแบบเร่งด่วนมากๆเลย ถ้ามีเนื้อหาอะไรที่ผิดพลาดไป มีอะไรที่ตกหล่นไปตรงไหนยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วจนกว่าจะถึงคลิปต่อไป ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ